สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย อินโดนีเซียพ่ายญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ รัสเซียถล่มเอาชนะบรูไน สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ปารากวัยชนะอาร์เจนตินา สอง ประตูต่อหนึ่ง และเอกวาดอร์ชนะโบลิเวีย สี่ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก จอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ด ชนะโครเอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ชนะนอร์เวย์ ยู ยี่สิบเอ็ด ห้า ประตูต่อหนึ่ง และเบลเยียม ยู ยี่สิบเอ็ด พ่ายสาธารณรัฐเช็ก ศูนย์ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ยูกันดาพ่ายแอฟริกาใต้ ศูนย์ ประตูต่อสอง บอตสวานาเสมอมอริเตเนีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอสวาตินีเสมอกินีบีเซา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซิมบับเวเสมอเคนยา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แคปเวิร์ดเสมออียิปต์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แซมเบียชนะไอวอรี่โคสต์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โมแซมบิกพ่ายมาลี ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แองโกลาเสมอกาน่า หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง กาบองพ่ายกับด้านโมร็อกโก หนึ่ง ประตูต่อห้า และแกมเบียพ่ายกับด้านโคโมโรส หนึ่ง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ไซปรัสชนะลิทัวเนีย สอง ประตูต่อหนึ่ง สกอตแลนด์ชนะโครเอเชีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โปรตุเกสชนะโปแลนด์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์เสมอเซอร์เบีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เดนมาร์กพ่ายสเปน หนึ่ง ประตูต่อสอง ซานมาริโนเสมอยิบรอลตาร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ไอร์แลนด์เหนือนะครับชนะเบลารุส สอง ประตูต่อศูนย์ ลักเซมเบิร์กพ่ายบัลแกเรีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และโรมาเนียเสมอโคโซโว ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับ Channel modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ